สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ LisaWay อีกแล้วครับผม ก็วันนี้ครับผมมีบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจของ Lisa ยกมาให้ฟังกันอีกแล้วครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของ Billboard นะครับที่เขาสัมภาษณ์กับ Lisa นะครับ ซึ่งหัวข้อตรงนี้ผมมองว่าน่าสนใจมากนะครับ ผมก็เลยหยิบเอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ โดย Billboard เนี่ยเขาก็ตั้งคำถามกับ Lisa นะครับว่าน้องคิดยังไงเมื่อได้เห็นวิดีโอตอนสมัยที่น้องเป็นเด็กฝึกนะครับ นี่เป็นไงหัวข้อน่าสนใจใช่ไหมครับ ก็ต้องบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยลิซ่าก็เป็นหนึ่งในไอดอลที่ได้รับความนิยมเรียกได้ว่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ K-POP ก็ว่าได้นะครับ แต่ว่าในครั้งหนึ่งเนี่ยเธอเองก็เคยเป็นเด็กฝึก เป็นเด็กสาวที่ยังไม่ได้มีความมั่นใจว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องก็ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆนะครับ ในหน้าที่การงานก็ประสบความสำเร็จแบบสุดๆเหมือนกัน เราลองดูซิว่าณปัจจุบันที่น้องประสบความสำเร็จขนาดนี้ในชีวิตนะครับ ถ้ามองย้อนกลับไปในจุดที่น้องเริ่มต้นในตอนเป็นเด็กฝึกเนี่ยน้องมีความคิดยังไงนะครับ เป็นไงครับ น่าสนใจจริงๆนะครับ ซึ่งทางด้าน Billboard นะครับเขาก็ได้ถามกับ Lisa ครับว่าคุณได้สะท้อนชีวิตของคุณออกมามากมายนะครับ หลังจากเดบิวต์มุมต่างๆของคุณได้เปิดออกมาสะท้อนออกมาให้หลายๆคนได้เห็นความสามารถของคุณนะครับ ถ้าคุณย้อนกลับไปในสมัยที่คุณเป็นเด็กฝึกครับ ตอนนั้นคุณเห็นภาพตัวเองเป็นยังไงครับ ซึ่งลิซ่านะครับเขาก็ตอบว่าในตอนนั้นนะครับ เธอคิดว่าตอนนั้นเนี่ยทำงานอย่างหนักอย่างเดียวครับ เพื่อให้บรรลุความสำเร็จให้ได้ในปัจจุบันนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ลิซ่าเขาได้ดูวิดีโอเหล่านั้นนะครับลิซ่าเขาบอกว่าเขาจะนึกถึงสิ่งที่เขารู้สึกอยู่นะตอนนั้นก็คือเห็นได้ชัดเลยว่าเขาต้องเตือนตัวเองว่าต้องทำงานให้หนักนะครับ หนักมากๆ ซึ่งแน่นอนครับลิซ่าเขาบอกว่าเมื่อเขาย้อนไปดูวิดีโอเหล่านั้นนะครับ ในสมัยที่เขายังคงเป็นเด็กฝึกเนี่ยเขาบอกว่าความรู้สึกของตัวเองในตอนนั้นเนี่ยเขาเตือนตัวเองเสมอครับว่าต้องทำงานให้หนักครับ หนักเข้าไว้ เพื่อจะได้เป็นอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะครับ ในฐานะเด็กฝึกเนี่ยลิซ่าเขาบอกตัวเองเสมอว่าต้องพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่เราจะได้เดบิวต์นะครับวิดีโอเหล่านี้ที่เป็นวิดีโอสมัยที่เป็นเด็กฝึกเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องเตือนใจอย่างหนึ่งเลยครับที่เรียบง่ายแต่ก็เต็มไปด้วยความรู้สึกความพยายามนะครับที่เธอผ่านมาในชีวิตนะครับ ย้อนกลับไปนะครับในตอนที่น้องยังคงเป็นเด็กฝึกนะครับ น้องเขาก็บอกว่าน้องเนี่ยจะไม่มีวันได้เดบิวต์เลยถ้าน้องไม่ทำงานหนักจริงๆนะครับ น้องก็บอกว่าพอได้ดูวิดีโอ เก่าๆที่เป็นสมัยเป็นเด็กฝึกนะครับ ก็ทำให้ความคิดเหล่านั้นเนี่ยมันชัดขึ้นมาทันทีนะครับ รู้สึกได้เลยว่าในตอนนั้นเนี่ยน้องรู้สึกยังไงนะครับ และที่สำคัญครับลิซ่าเขายังให้สัญญากับตัวเองว่าเขาจะไม่ลืมเลยครับความมุ่งมั่นที่เขามีในตอนนั้น และด้วยเหตุผลนี้ครับน้องจึงคิดถึงอดีตแล้วก็เตือนตัวเองอยู่ทุกวันครับว่าอย่าลืมความมุ่งมั่นและความรู้สึกในตอนนั้นนะครับ และแน่นอนครับนี่คือความตั้งใจจริงของลิซ่าคนนี้นะครับ สาวน้อยคนนี้ครับตั้งใจมากๆ ฝึกหนักมากๆนะครับ จนประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่อย่างทุกวันนี้นะครับ นี่เป็นไงครับ ความคิดของน้องแง่มุมของน้องนะครับ ดีจริงๆนะครับ ทุกคนก็ต้องพยายามแล้วก็ตั้งใจนะครับ อย่างตัวของลิซ่าเองเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าเขาต้องตั้งใจมากๆนะครับ แล้วก็ไม่เคยลืมตัวเองเลยถึงแม้ว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จขนาดไหนนะครับ ยังคอยย้ำตัวเองอยู่เสมอว่าต้องไม่ลืมตัวเองต้องมุ่งมั่นเหมือนอย่างที่เคยเป็นนะครับ เพื่อที่จะประสบความสำเร็จต่อไปเรื่อยๆครับ วันนี้ก็เก็บมาฝากกันประมาณนี้ครับ เห็นว่ามันเป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในส่วนของคลิปถัดไปครับ วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ